สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งานแอป NEXTO ในขั้นตอนการสร้างบริษัทนะคะ กดที่ 3 ขีดข้างบน เลือกการตั้งค่าข้อมูลบริษัท รหัสบริษัทไม่ต้องแก้นะคะ ใส่รหัสสาขา ชื่อบริษัทภาษาไทย ชื่อบริษัทภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็กรอกที่อยู่ค่ะ ใส่ชื่อผู้ประกอบการค่ะ เลขทะเบียนการค้า เลขประจำตัวผู้เสียภาษีค่ะ ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ แล้วก็รูปแบบภาษีเป็นภาษีรวมในนะคะ เปลี่ยนวันเริ่มใช้ระบบค่ะ เป็นวันที่ 1 เดือน 1 ปี 2023 ค่ะ การบันทึกรายการบัญชีสินค้าสำเร็จรูป เลือกแบบสิ้นงวดค่ะ บันทึกรายการบัญชีวัตถุดิบแบบสิ้นงวดค่ะ การตีราคาสินค้าสำเร็จรูป ตีราคาวัตถุดิบคงเหลือเป็นเข้าก่อนออกก่อนค่ะ แล้วก็ล็อก transaction ให้เลือกล็อกค่ะ กดติ๊กถูกที่ขวาบนค่ะ แล้วก็กดตกลงค่ะ กดยืนยันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ